ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยายวันก่อนอาตมานำเรื่องของนางกุณฑลเกสีนะ ซึ่งโยมฟังมาถึง ตอนที่ นางถูกสามีโจรลวงขึ้นไปบน ภูเขาทิ้งโจรนะคิดจะไปฆ่าเพื่อเอาเครื่องประดับ แต่นางก็คล้ายๆกับว่าจนตรอกแล้วนะ คิดหาอุบายที่จะเอาตัวรอดให้ได้ทำไงจึงจะไม่ต้อง ทำอย่างไรจึงจะไม่ตายว่างั้นเถอะโยมก็ธรรมชาติของคนเราเนาะ เรียกเรียกว่ารักตัวกลัวตายกันนั้นแหละโยมบุคคลควรทำตนให้เป็นอุปมา จึงไม่ควรฆ่าผู้อื่นและไม่ควรใช้ให้ผู้อื่นฆ่าเพราะว่าตัวเองก็ไม่อยากตาย คนอื่นเขาไม่อยากจะไม่อยากตายเหมือนกันเนี่ย ถ้าเรานึกได้อย่างนี้เราก็ไม่คิดที่จะฆ่าใครๆโยม นางก็กลัวตายมากนะคิดหาทางว่าเอาไงเนาะในสุดก็ คิดอุบายได้โดยการ จะบูชาสามีโดยการเวียนรอบในสุดสามีก็ตายใจนะเป็นโจรชั่วโยมตายใจ พอตายใจนางก็ได้ผลักโจรลงไปที่เหวนะ ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้นะ ทีนี้ ข้อความจะเป็นอย่างไรโยมฟังต่อได้เลยนะโยม หญิง ผู้มีปัญญาก็เป็นบัณฑิตได้เทวดาผู้สถิตอยู่บนยอดเขาที่ทิ้งโจร เห็นกิริยาแม้ของชนทั้งสองนั้นจึงให้สาธุการแก่หญิงนั้นคือ เห็นว่าโจรมันชั่วนะโจรมันชั่วแล้วก็เห็นปัญญาของ อ่านาง กุณฑลเกสีเนี่ยนะก็ได้กล่าวคาถา เปล่งเสียงออกมาว่าบุรุษนั่นเป็นบัณฑิตในที่ทุกสถานก็หาไม่ ผู้ชายอย่าว่าแต่ว่าผู้ชายจะ ฉลาดไปเสียทุกเมื่อนะโยมนะแม้สตรีผู้มีปัญญาเห็นประจักษ์ก็เป็นบัณฑิตได้ในที่นั้นๆธิดาเศรษฐีแม้นั้นครั้นผลักโจรลงไปในเหวแล้วก็คิดว่าหากเราจักไปบ้าน มารดาบิดาจักถามว่าสามีของเจ้าไปไหน หากเราถูกถามอย่างนั้น จะตอบว่าดิฉันฆ่าเสียแล้ว ท่านจักทิ่มแทงเราด้วยหอกคือปากว่านางคนหัวดื้อ เจ้าให้ทรัพย์พันหนึ่งให้นำผัวมาบัดนี้ก็ฆ่าเขาเสียแล้ว แม้เมื่อเราบอกว่าคือคือคือถ้าบอกตามเป็นจริงก็จะโดนเนาะ โดน บิดามารดาหรือว่าคนทั้งหลายก็ตำหนิติเตียนว่าอุตส่าห์ไป ให้ทรัพย์ไถ่เขามาก็ยังจะไปฆ่าเขาได้เนี่ยนะหรือเมื่อบอกว่าเขาปรารถนาจะฆ่าดิฉัน เพื่อต้องการเครื่องประดับท่านก็จะไม่เชื่อคือพ่อแม่ก็จะไม่เชื่ออีกนะ แล้วก็พูดทั้งหมดแหละพูดว่า เรื่องราวเกิดขึ้นอย่างไรนี่ ก็คิดว่าคนอื่นเขาจะไม่เชื่อ อย่าเลยด้วยบ้านของเราไม่ไม่ยอมกลับบ้านแล้วโยม ดังนี้แล้วทิ้งเครื่องประดับไว้ ในที่นั้นนั่นเอง เข้าไปสู่ป่า เที่ยวไปโดยลำดับไม่ยอมเอาเงินเอาทองไปด้วยนะเครื่องประดับก็ไม่เอาไปแม้แต่ชิ้นเดียวโยม เที่ยวไปโดยลำดับ ถึงอาสมของพวกปริพาชกแห่งหนึ่งไหว้แล้วกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ขอท่านทั้งหลายจงให้การบรรพชาในสำนัก ของท่านแก่ดิฉันเถิด ลำดับนั้นปริพาชกทั้งหลายให้นางบรรพชาแล้ว ไปบวชเป็นปริพาชิกาโยม ถือบิณฑบาตเลี้ยงชีพนะอยู่แบบอยู่ง่ายๆโยมนะเป็นนักบวชนี้ไม่ต้องมีภาระยุ่งยากอะไรมาก นะก็ยังดีก็ยังมีในโลกนี้ยังมีคนศรัทธา ยังมีคนศรัทธาที่จะ อนุเคราะห์ด้วยอาหารสำหรับนักบวชอยู่โยม ดังนั้นในประเทศอินเดียเป็นประเทศที่ มีภูมิของนักบวชมากมายหลายลัทธินะ แม้ มีนักบวชมากขนาดไหนเนี่ยแต่ประชาชนชาวอินเดีย ชมพูทวีปก็ สามารถที่จะ เลี้ยงด้วยอาหารบิณฑบาต คือไม่ ไม่ฝืดเคืองนะโยมนะเพราะว่าเป็นจิตใจของบุคคลที่มีศรัทธามาแต่โบราณโบราณโยมหมายถึงสมัยก่อนนะโยมสมัยที่ มีนักบวชเยอะๆนะโยมนะ แต่ถ้าไปประเทศอื่นเมืองอื่นบางที พื้นฐานหรือภูมิภูมิดินภูมิแผ่นดินที่นั่นไม่มีภูมิของ คนที่ ใจบุญสุนทานโยม นักบวชจึงไม่ค่อยมี อย่างเช่นทางยุโรปเนี่ยพวก จะเป็นนักบวชปริพาชก เดรัจฉีอะไรต่างๆจะไม่ค่อยมีนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ อ่ามันเป็นภูมิเก่าอยู่เป็นภูมิเก่าเป็นบารมีเก่าของผู้คนด้วยของพื้นที่ด้วยนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะเมื่อไม่มี บ้านจะอยู่ไม่มีข้าวจะกินก็มาถือบวชเป็นปริพาชิกาโยม ธิดาเศรษฐีบวชเป็นปริพาชิกาธิดาเศรษฐีนั้นพอบวชแล้วถามว่าท่านผู้เจริญอะไรเป็นสูงสุด แห่งบรรพชาของท่าน บวชในสำนักนี้แล้วเนี่ย คุณธรรมสูงสุดของพวกท่านคืออะไรกัน ปริพาชกก็บอกว่านางผู้เจริญบุคคลกระทำบริกรรมในกสิณสิบแล้ว พึงยังฌานให้บังเกิดบ้างพึงเรียนวาทะพันหนึ่งบ้างนี้เป็นประโยชน์สูงสุด แห่งบรรพชาของเรา โอโยมการยังกสิณให้เกิดก็ถือว่าเป็นสาระเหมือนกันนะ กสิณนี้ก็ถือว่าเป็นสมาธิโยมเป็นสมาธิขั้นสูงพอสมควร แต่หากว่าถ้าไม่เอาสมาธิที่เกิดจากกสิณมาเป็นบาทของวิปัสสนาแล้วเนี่ย สมาธิของกสิณก็แทบจะ ใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย ก็ใช้ได้อยู่นะ เช่นอาจจะแสดงอิทธิฤทธิ์แต่ก็เป็นเหตุให้ติดในอิทธิฤทธิ์นั้น หรือหากว่าฌานไม่เสื่อมก็อาจจะเกิดในพรหมโลกได้ แต่ถ้าสามารถนำเอามาเป็นบาทของ วิปัสสนาได้เนี่ยกสิณนั้นจะมี พลานุภาพ ที่ดีมากที่สุดเลยของการได้ซึ่งกสิณ อันนี้ก็ ไม่ใช่เจริญกสิณอย่างเดียวนะ เรียนวาทะ เกี่ยวกับ เรื่องถามตอบ ในสิ่งที่เป็น อะไรโยมเรียกว่าเป็นเป็นการโต้วาทะเอาชนะทางด้านคารมนะโยมนะ นี้เป็นประโยชน์สูงสุด แห่งบรรพชาของพวกเรา ธิดาเศรษฐีก็ได้บอกว่าดิฉันไม่อาจจะยังฌานให้เกิดได้ก่อนแต่จักเรียนวาทะพันหนึ่งพระผู้เป็นเจ้า เลือกเอาการเรียนวาทะนะโยม ลำดับนั้นปริพาชกเหล่านั้นยังนางให้เรียนวาทะพันหนึ่งแล้วกล่าวว่าศิลปะท่านก็เรียนแล้วบัดนี้ ท่านจงเที่ยวไปบนชมพูทวีป ตรวจดูผู้สามารถจะกล่าวปัญหากับตน แล้วให้กิ่งหว้าในมือแก่นางส่งไปด้วยสั่งว่าไปเถิดนางผู้เจริญหากใครๆเป็นคฤหัสถ์ อาจกล่าวปัญหากับท่านได้ท่านจงเป็นบาท ปริจาริกา ของผู้นั้นทีเดียว คือว่า ถ้าใครตอบปัญหาเธอได้เธอก็เป็นภรรยาเขาเลยนะ หากเป็นบรรพชิต ตอบปัญหาเธอได้นะท่านจงบรรพชาในสำนัก ผู้นั้นเถิด นางมีชื่อว่าชัมพุปริพาชิกาตามนามไม้คือไม้หว้านะโยมนะ ออกจากที่นั้น เที่ยวถามปัญหา กับผู้ที่ตนเห็นแล้วเห็นแล้ว คนชื่อว่าผู้สามารถจะกล่าวกับนางได้ไม่มีแล้วมนุษย์ ทั้งหลายพอฟังว่า นางชัมพุปริพาชิกามาแต่ที่นี้ย่อมหนีไป โยม กลัวถามแล้วก็ตอบไม่ได้นะไปโต้วาทะกับนางก็พ่ายแพ้วาทะของนางโยม นางเข้าไปสู่บ้านหรือตำบลเพื่อภิกษา ก่อกองทรายไว้ใกล้ประตูบ้าน ปักกิ่งหว้าบนกองทรายนั้นกล่าวว่า ผู้สามารถจะกล่าวกับเราจงเหยียบกิ่งหว้าอือหือ แล้วก็เข้าไปสู่บ้าน ใครๆชื่อว่าสามารถจะ เข้าไปยังที่นั้นมิได้มี คนที่จะกล้า มาโต้วาทะกับนางโดยการเหยียบกิ่งหว้านี่ไม่มีเลยโยม ต่อมานะ แม้นางย่อมถือกิ่งอื่น ในเมื่อกิ่งหว้าเก่าเหี่ยวแห้งเที่ยวไปโดยทำนองนี้ ถึงกรุงสาวัตถี ปักกิ่งหว้าใกล้ประตูบ้านพูดโดยในที่กล่าวมาแล้วนั่นแหละ เข้าไปเพื่อภิกษา ใครอยากจะโต้วาทะกับเราให้เหยียบกิ่งหว้าอะไรอย่างนี้นะ เด็กเป็นอันมากได้ยืนล้อมกิ่งไม้ไว้แล้วเด็กมายืนดูนะเด็กก็ไม่กล้าเหยียบกิ่งหว้าเหมือนกันโยม เคารพ ใน สิทธิ ของแต่ละคนนะนะโยมนะ ธิดาเศรษฐีมีชื่อว่ากุณฑลเกสีเถรี ในการนั้นท่านพระสารีบุตรเถระเที่ยวไปเพื่อบิณฑบาต กระทำภัตกิจแล้วออกไปจากเมืองเห็นเด็กเหล่านั้นยืนล้อมกิ่งไม้จึงถามว่านี้อะไรกัน เด็กทั้งหลายบอกเรื่องนั้นแก่พระเถระแล้วพระเถระก็กล่าวว่า เด็กทั้งหลายถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าจงเหยียบกิ่งไม้นี้โอ้โห พวกเด็กบอกว่าพวกกระผมกลัวขอรับ แสดงว่าเขาเคารพนะโยมนะเนี่ยเด็กๆก็ไม่กล้าไป เล่นในสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาทำไว้นะถ้าเป็นเด็ก ไม่มี สัมมาไม่มีมารยาทนะโยมนะเป็นเด็กเกเรหัวดื้อเนี่ย ก็อาจจะไปเที่ยวดึงกิ่งหว้าเตะกิ่งหว้าเขาทิ้งก็ได้เห็นว่าเป็นของไม่มีประโยชน์ไร้สาระ แต่คนสมัยก่อนนี้เขาก็ถือกันนะโยมในเรื่องนี้นะไม่เข้าไป ก้าวก่าย สิทธิเสรีภาพหรือว่าความเห็นของใครๆโยม แต่ว่าพระสารีบุตรนี่ท่านก็สั่งให้เด็กๆเหยียบได้เลยนะ ทีนี้พวกเด็กก็บอกว่าพวกกระผมกลัว ขอรับ พระเถระบอกว่าเราจะกล่าวปัญหาพวกเจ้าเหยียบเถิด เด็กเหล่านั้นเกิดความอุตสาหะด้วยคำของพระเถระกระทำอย่างนั้นโห่ร้องอยู่โปรยธุลีขึ้นแล้ว คือมีผู้ที่จะ มาโต้วาทะกับ นางกุณฑลเกสีได้ก็ดีใจนะเพราะว่านานแล้วไม่มีใคร มาโต้วาทะกับ นางกุณฑลเกสีเลยนะได้ฟังเขาโต้วาทะกันก็สนุกเหมือนกันนะโยมนะ เด็กๆก็พากันโห่ร้อง นะต่อมาโยมนางปริพาชิกา มาแล้วดุเด็กเหล่านั้นกล่าวว่ากิจด้วยปัญหาของเรากับพวกเจ้าไม่มี คือจะไม่ยอมโต้วาทะกับพวกเด็กๆนะ เหตุไรพวกเจ้าจึงพากันเหยียบกิ่งไม้ของเรา พวกเด็กกล่าวว่าพวกเราอันพระผู้เป็นเจ้าใช้ให้เหยียบ นางปริพาชิกาก็บอกว่า ท่านผู้เจริญ ท่านใช้ให้พวกเด็ก เหยียบกิ่งไม้ของดิฉันหรือเออน้องหญิง ปริพาชิกาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงกล่าวปัญหากับดิฉันดีล่ะเราจะกล่าว นางปริพาชิกานั้นได้ไปสู่สำนักของพระเถระเพื่อถามปัญหา ในเวลา ในเวลาเงา เงาไม้เจริญท่านบอกว่าเงาบ่ายนะเวลาบ่ายโยม ทั่วเมืองได้ลือกระฉ่อนว่า พวกเราจักฟังถ้อยคำของสองบัณฑิต แสดงว่าเขานิยมปัญญา นิยมการฟังสิ่งที่เป็นอรรถเป็นอรรถเป็นธรรมนะโยมคนในสมัยก่อนนะนะ พวกชาวเมืองไปกับนางปริพาชิกานั้นเหมือนกันไหว้พระเถระแล้วนั่งณที่สุดข้างหนึ่ง นางปริพาชิกาก็กล่าวกับพระเถระว่าท่านผู้เจริญ ดิฉันจักถามปัญหากับท่านถามเถิดน้องหญิง นางถามวาทะพันหนึ่ง พระเถระ แก้ปัญหาที่นางถามแล้วถามแล้วโอ้โหปัญหาตั้งพันหนึ่งถาม ที่ถามมาท่านตอบได้หมดเลยโยมนะ เออนี่คืออานุภาพของพระอรหันต์ซึ่งมีปฏิสัมภิทาญาณโยม ลำดับนั้นพระเถระก็กล่าวกับนางว่าปัญหาของท่านมีเท่านี้ ปัญหาแม้อื่นมีอยู่หรือมีเท่านี้แหละท่านผู้เจริญ พระเถระก็บอกว่า ท่านถามปัญหาเป็นอันมาก แม้เราจะถามสักหนึ่งปัญหาท่านจะแก้ได้หรือไม่ นางก็บอกว่าดิฉันรู้ก็จะแก้จงถามเถิดท่านผู้เจริญ พระเถระถามปัญหาว่าอะไรชื่อว่าหนึ่ง นางปริพาชิกานั้นไม่รู้ว่าปัญหานี้ควรแก้อย่างนี้ จึงถามว่านั่น ชื่อว่าอะไรท่านผู้เจริญ โยมตอบได้ไหมอะไรชื่อว่าหนึ่ง <laughs> คงจะตอบไม่ได้เหมือนกันนะนะ ถามว่าอะไรชื่อว่าสิบเนี่ย <laughs> ต้องตอบว่านิ้วมือมีสิบอย่างนี้หรือเปล่าโยม <laughs> อันนี้พระเถระก็บอกว่า ชื่อพุทธมนต์น้องหญิง แสดงว่าพุทธมนต์ชื่อว่าหนึ่ง นางปริพาชิกาก็ได้บอกว่า ท่านจงให้พุทธมนต์นั้นแก่ดิฉันบ้างท่านผู้เจริญ พระเถระก็บอกว่าหากว่า ท่านจักเป็นเช่นเราเราจักให้ คือเป็นเป็นเป็นนักบวชนะเป็นพระนะจึงจะให้มนต์นี้ นางปริพาชิกาก็บอกว่าถ้าเช่นนั้นขอท่านยังดิฉันให้บรรพชาเถิด พระเถระบอกแก่ภิกษุณีทั้งหลายให้บรรพชาแล้ว คระนางครั้นได้บรรพชาอุปสมบทแล้วมีชื่อว่า กุณฑลเกสีเถรี บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายโดยสองสามวันเท่านั้น โอ้โหโยมนะสองสามวันนี่ นะ ชนะกิเลสประเสริฐภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมสภาว่าการฟังธรรมของพระนางกุณฑล การฟังธรรมของนางกุณฑลเกสีเถรีไม่มาก กิจ แห่งบรรพชิตของนางถึงที่สุดแล้ว ได้ยินว่านางทำมหาสงครามกับโจรคนหนึ่งชนะแล้วมาก็คุยกันนะฟังธรรมเพียงไม่กี่วันก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ และก่อนที่จะมาบรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยก็ไปทำสงครามกับโจรด้วยแล้วก็ชนะโจรด้วยนะก็ต่างก็คุยกันถึง คุณของนางโยม พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้ พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยถ้อยคำอะไรหนอเมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบ ว่าด้วยถ้อยคำชื่อนี้พระเจ้าข้าจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธออย่านับธรรมที่เราแสดงว่าน้อยหรือมากคืออย่านับนะ บทไม่เป็นประโยชน์แม้ร้อยบทไม่ประเสริฐ ส่วนบทแห่งธรรมแม้บทเดียวประเสริฐกว่าเทียวเห็นไหมโยม บท หนึ่งพันบทของนางกุณฑลเกสีเนี่ยที่ท่องมาจำมาเนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยโยมอุตส่าห์ไปเพียรเรียนท่องจำมานะ กว่าจะจำได้คงจะใช้เวลานานพอสมควรนะโยมแต่เวลาเอามาพูดแล้วก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไร แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสแม้นิดเดียวเนี่ยแต่สามารถทำให้คนบรรลุธรรมะได้เนี่ย ธรรมะบทเดียวประเสริฐกว่านะ อันหนึ่งเมื่อบุคคลชนะโจรที่เหลือหาชื่อว่าชนะไม่ โจรที่เหลือจะเป็นโจร ภายนอกมากมายก็ตามโยมเอาชนะโจรเป็นร้อยเป็นพันนะนะ ก็ชื่อว่าหาชนะไม่ ส่วนบุคคลชนะโจรคือกิเลสโยมโจรก็แปลว่าผู้ลัก <laughs> โจรนี่ว่าคนลักนะโจรภายนอกก็รักเงินลักทองอะนะ แต่โจรภายในคือลักคุณงามความดีโยมได้แก่กิเลสนะกิเลสเกิดขึ้นเนี่ยเป็นโจรของจิตนะโยมนะเมื่อโจรเกิดขึ้นในจิต มันก็จะลักหรือปล้นเอาคุณงามความดีของบุคคลนั้นไปโยม ส่วนบุคคลชนะโจรคือกิเลส อันเป็นไปภายในนั่นแหละ จึงชื่อว่าชนะ เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่าโยจะคาถาสตังภาเส อนัตถปทสันหิตาเอกังธัมมะปะทังเสยโยยังสุตตวา อุปสัมมติเป็นต้นนะโยมนะ ผู้ใดพึงกล่าวคาถาตั้งร้อย ซึ่งไม่ประกอบด้วยบทเป็นประโยชน์ บทแห่งธรรมบทเดียวที่บุคคลฟังแล้วสงบระงับได้ประเสริฐกว่าการกล่าวคาถาตั้งร้อยของผู้นั้น ผู้ใดพึงชนะมนุษย์พันหนึ่งคูณด้วยพันหนึ่ง ท่านบอกว่า คือหนึ่งล้านนะพันคูณพันนี่คือล้านโยม ในสงครามผู้นั้นหาชื่อว่าเป็นยอดแห่งชนผู้ชนะในสงครามไม่ ส่วนผู้ใดชนะตนคนเดียวได้ ผู้นั้นแลเป็นยอดแห่งผู้ชนะในสงคราม ชนะตนคนเดียวคือว่าชนะจิตใจที่ถูกกลุ่มรุมด้วยกิเลสนะเวลากิเลสเกิดขึ้นก็สามารถเอาชนะกิเลสได้นะ ไม่ให้กิเลสมันปล้นคุณงามความดีไปเช่นความโกรธเกิดขึ้นมันก็เป็นโจร มันก็ปล้นเมตตากรุณาไปความโกรธเกิดขึ้น มันก็อาจจะ ปล้น ความปรารถนาดีเป็นต้นนะโยมนะ ทีนี้ ข้อความในอรรถกถาท่านขยายตรงนี้ก็น่าฟังโยมฟังดูนะว่า สองบทว่าคาถาสตังที่ว่าคาถาหนึ่งร้อยบทความว่าก็บุรุษคนใดพึงกล่าวคาถากำหนดด้วยร้อยคือเป็นอันมาก บาทพระคาถาว่าอนัตถปทสันหิตาแปลว่า ประกอบ ประกอบด้วยบทตั้งร้อยอันไม่มีประโยชน์ด้วยอำนาจพรรณนาอากาศเป็นต้น อากาศท้องฟ้าดินน้ำลมไฟอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นพรรณนาเป็นบทกลอนซึ่งไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยโยม บทที่ปฏิสังยุตด้วยธรรมมีขันธ์เป็นต้นสำเร็จประโยชน์ชื่อว่าบทธรรมบรรดาธรรมสี่ที่พระศาสดาตรัสไว้อย่างนี้ว่า ปริพาชกทั้งหลายบทธรรมสี่เหล่านี้คืออะไรบ้าง ปริพาชกทั้งหลายบทธรรมคือความไม่เพ่งเล็งไม่โลภ บทธรรมคือความไม่ปองร้ายไม่พยาบาท บทธรรมคือความระลึกชอบได้แก่สตินะ บทธรรมคือความตั้งใจไว้ชอบก็คือสมาธิ บทธรรมแม้บทเดียวประเสริฐกว่าเห็นไหม ไม่โลภเนี่ยประเสริฐกว่าคำพรรณนาเรื่องอากาศดินฟ้าตั้งตั้งเป็นร้อยหน้ากระดาษนะโยมนะ บทว่าไม่โกรธบทเดียวเนี่ย เรียกว่ามีประโยชน์กว่าบทที่เข้าไปพรรณนาธรรมชาติเป็นต้นนะ ต่อมาโยม บทว่าโยสหัสสังสหัสเสนะความว่าผู้ใดคือนักรบในสงคราม พึงชนะมนุษย์พันหนึ่งซึ่งคูณด้วยพันในสงครามครั้งหนึ่งได้แก่ชนะมนุษย์ สิบแสนแล้วก็คือหนึ่งล้านนะ พึงนำชัยชนะมาแม้ผู้นี้ก็หาชื่อว่าเป็นยอดแห่งชนทั้งหลาย ผู้ชนะในสงครามไม่ ชนะศัตรูหนึ่งล้านคนโยม พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงยกย่องว่าเป็นผู้ชนะที่ดีเลิศนะ บาทพระคาถาว่าเอ กันจะเชยยมัตตานังความว่าส่วนผู้ใดพิจารณากรรมฐานอันเป็นไปในภายใน ในที่พักกลางคืนและที่พักกลางวันพึงชนะตน โดยการชนะกิเลสมีโลภะเป็นต้นของตนได้นะ เวลาความโลภ เกิดก็เอาชนะอย่าให้มันโลภเวลาความโกรธเกิดก็เอาชนะอย่าให้มันโกรธ อย่าให้มันอิจฉาคนอื่นเขาอะไรเป็นต้นพวกนี้ชื่อว่าเอาชนะตน ชนะกิเลสได้เนี่ย บทว่า สะเวสังคามะชุตตโมความว่าผู้นั้นชื่อว่าเป็นยอดคือประเสริฐแห่งชนทั้งหลายผู้ชนะในสงคราม ได้แก่เป็นนักรบ เยี่ยมในสงครามโยม สงครามเอาชนะกิเลส มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นพระอริยสาวกเป็นต้นที่ท่านทำสงครามในการเอาชนะกิเลสจนเป็นปูชนียบุคคล ที่เป็นบุคคลผู้เลิศในโลกก็เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่เอาชนะกิเลสได้หมดจดพร้อมทั้งวาสนาโยมนี่แหละเรียกว่าเป็น นักรบที่ยอดเยี่ยมชนะทุกทั้งปวงได้นะส่วนคนที่ชนะศัตรูร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนล้านคนเนี่ย แต่ยังพ่ายแพ้กิเลสอยู่ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดทุกข์ทรมานในวัฏสงสารต่อไป บางทีก็ต้องไปเกิดในอบายด้วยนะ ส่วนคนที่ชนะกิเลส ได้แล้วเนี่ย พ้นจากอบายภูมิสี่ อย่าว่าแต่อบายภูมิสี่นะแม้สุคติภูมิคือสวรรค์แล้วก็พรหมโลกก็ยังพ้นโยมบรรลุเข้าถึงความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง จึงเป็นนักรบที่ยอดเยี่ยมที่สุดโยม ในเวลาจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องพระกุณฑลเกสีเถรีก็จบลงไว้ที่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรบ้างโยมฟังดูแล้วเนี่ย พอเอาตัวอย่างท่านได้ไหม <laughs> อย่างใดอย่างไรก็เรื่องโทษของกามนะ แล้วก็มองเห็นอานิสงส์ของการไม่ติดในกามโยม ญาติโยมฟังมาก็คงจะเป็นเดือนแล้วนะโยมเนี่ย เนคขมานิสังสกถา ว่าด้วยอานิสงส์ของการไม่ติดในกามโยม ก็ยังมีอีก อ่าหลายเรื่องนะ แล้วอาตมาจะนำมาบรรยายให้ญาติโยม ได้ฟังอีกสักอ่าเล็กน้อยอาจจะ อ่าฟังไปเรื่อยๆก่อนโยมอาตมา พอคิดว่าหมดเรื่องแล้วก็จะ ให้โยมฟังอริยสัจสี่ เป็นธรรมะในหมวดต่อไปเอาละวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญา ปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร